ทำตัวน่ารักมากๆขึ้นทุกวัน ไม่ให้ฉันคลั่งรักได้ไง
พราวตะวันภาพนี้หนูเหมือนตุ๊กตาเลยลูก ดวงตาแป๋วแหววกลมโต ที่ยิ่งโตโครงหน้ายิ่งชัด สวยถอดแบบแม่มาเลย เป็นอีกซุปตารุ่นจิ๋วที่ขโมยหัวใจแฟนๆตั้งแต่แรกเกิดสำหรับน้องพราวตะวัน ลูกสาวของแม่ยุ้ยและพ่อธันน์ที่มีแฟนคลับคอยติดตามพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ที่ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวยชัดขึ้นทุกวัน จากหนูน้อยในวันนั้นก็เริ่มโตเป็นสาวแล้ว ยิ่งล่าสุดมีภาพโมเมนต์อบอุ่นครอบครัว เมื่อสาวน้อยคนนี้ก้าวเข้าสู่วัย1 ขวบแล้วที่กำลังเดินได้อย่างคล่องแคล่ว โดยที่แม่ยุ้ยได้เก็บภาพโมเมนต์พาลูกสาวเดินริมชายหาดท่ามกลางบรรยากาศสบายๆ รับลมทะเลเย็นๆ แต่ไม่วายที่แฟนๆหลุดโฟกัสนั่นก็คือความน่ารักของน้องพราวตะวัน ที่โตเป็นสาวแล้วมาพร้อมกับทรงผมมัดแกะสองข้าง ดวงตากลมโตเหมือนกับตุ๊กตาเลยลูก
เป็นเพราะเธอน่ารักเกินไปแบบนั้น มันจึงทำให้ฉันอดยิ้มแทบไม่ไหว
ที่ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักตาแป๋วแหววพาแฟนๆใจละลาย แจกจ่ายความน่ารักสดใส โดยเฉพาะกับดวงตากลมๆของหนูที่แป๋วแหววมาตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้ทำเอาพี่ๆแฟนคลับหลงกันหนักมาก โดยที่ผ่านมาแม่ยุ้ยก็มักจะโพสต์ภาพความน่ารักของน้องพราวตะวัน จนตอนนี้โตเป็นสาวไม่แปลกใจเลยที่แฟนๆจะหลงหัวปักหัวปั๊มในความน่ารักของสาวน้อยกันเป็นจำนวนมาก ที่เวลายิ้มหวานให้กล้องทีไรหรือส่งสายตาออดอ้อน ก็น่ารักจิ้มลิ้มเป็นที่สุด ตอนนี้บอกเลยว่าในอินสตาแกรมของแม่ยุ้ยและพ่อธันน์ก็เต็มไปด้วยรูปของลูกสาวเต็มไปหมด และนอกจากหน้าตาน่ารักของหนูแล้วน้องพราวตะวันก็จะดูทั้งอารมณ์ดี และขี้อ้อนไม่เบา ที่ยิ่งมองก็ยิ่งละลายเพราะความใสซื่อและสดใสเรียกได้ว่าสวยละมุนถอดแบบแม่ยุ้ยมาเต็มๆเป็นสาวน้อยสวยหวานน่ารักมาก สวยเหมือนคุณแม่เลยว่าที่นางเอกคนต่อไป งานนี้แฟนคลับก็ต่างกดไลค์ให้กับความน่ารักของน้องพราวตะวันกันยกใหญ่ แต่สิ่งที่สะดุดตาแฟนๆก็คงหนีไม่พ้นกับโครงหน้าที่เริ่มชัดขึ้น ทั้งดวงตากลมโตหน้าผากสวยและรอยยิ้มหวานๆเรียกได้ว่าสวยละมุนถอดแบบแม่ยุ้ยมาเต็มๆที่หลายคนบอกว่านี่แหละอนาคตนางเอกตามรอยแม่ยุ้ยแน่นอนพอน้องพราวตะวันยังฉายแววความสามารถอย่างช็อตที่แม่รำน้องก็มีการควงรำตามคุณแม่ด้วย หรือจะเป็นศิลปินเดี่ยวร้องเพลงจับกีตาร์นี่สินะสายเลือดศิลปินที่แท้ทรูงานนี้ก็ทำเอาลุงป้าน้าอาที่ได้เห็นต่างก็ใจฟูในความน่ารักของน้องพราวตะวันกันยกใหญ่ เป็นหนูน้อยที่สดใสและส่งสายตาแป๋วแหววขนาดนี้จะไม่ให้หลงได้ยังไงล่ะคะ ชีวิตมีแต่ปังจริงๆเพราะหลังจากที่เพิ่งมีลูกสาวน่ารักเข้ามาเติมเต็มชีวิตพร้อมทั้งขยับขยายครอบครัว และที่ตั้งแต่มีน้องพราวตะวันเข้ามา ครอบครัวก็มีสีสันมากขึ้น น้องคือของขวัญที่ดีที่สุดของคุณพ่อคุณแม่เลยจริงๆ น้องพราวตะวันเปรียบเสมือนของขวัญล้ำค่าที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตพ่อแม่ให้สมบูรณ์แบบมากกว่าเดิม เรียกได้ว่าสาวน้อยคนนี้คือของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของแม่ยุ้ยกับพ่อธันน์จริงๆ แถมยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววอนาคตไกล อีกหน่อยโตเป็นสาวเต็มตัวแล้ว คงเดินตามรอยคุณพ่อคุณแม่อย่างแน่นอน